สวัสดีค่ะ ร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เป็นไกกล่องธรรมดาไม่มีเซฟนะคะ ไกนิ่มยิงง่ายนะคะ ใช้ยิงปลายิงหนูได้นะคะ ชุดนี้จะเป็นงานพ่นสีดำนะคะ ดำเงานะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ยิงปลายิงหนูได้นะคะ เพิ่งประกอบเสร็จใหม่ๆนะคะ เป็นงานไม้สนนอกพ่นสีนะคะ ไม่ได้ย้อมสีนะคะ คือพ่นสีทึบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไกกล่องนะคะ ไกนิ่มยิงง่าย เป็นไกกล่องไม่มีเซฟนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยทุกตัวนะคะ เงาวับเลยนะคะ รอบนี้ เนี่ยค่ะ รางก็จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นรางสีขาวนะคะ แกนข้างหน้าก็จะเป็นแกนสแตนเลสนะคะ แกนกลมเกรดดีเลยนะคะ เกรดสามศูนย์สี่นะคะ เป็นแกนตันแกนไม่ใช่แกนโป่งนะคะ ใช้ทนใช้นานนะคะ ยางก็ไม่ขาดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้นานนะคะ ไม่เหมือนปีกค้างคาวนะคะ ถ้าเราเอ่อใช้ปีกค้างคาวอยู่นะคะ ก็ลูกท่านบางลูกค้าบางท่านก็น่าจะรู้นะคะ ว่าปีกค้างคาวนี่มันก็เอ่อ ทำให้เชือกที่มัดยางนะคะ ขาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ใช้ได้นานนะคะ ไม่ทำให้เชือกขาดเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแกนทั้งหมดนะคะ เป็นแกนตันนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เป็นเกรดหนาอย่างดีเลยนะคะ ไม่เข้าสนิมนะคะ เนี่ยค่ะ รางก็จะเป็นรางสีขาวนะคะ ชุดราคาถูกนี่จะเป็นรางสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ เป็นงานไม้สนนอก งานพ่นสีนะคะ รางก็จะฝังลักษณะนี้นะคะ รางไม่โผล่นะคะ เนี่ยค่ะ จะฝังรางจมเลยนะคะ จะได้ไม่บังทรงปืนนะคะ สวยนะคะ รางไม่โผล่นะคะ จะทำรางจมทุกตัวนะคะ เนี่ยค่ะ รางก็จะฝังลงประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ไกกล่องแบบมีเซฟนะคะ ข้างหน้าเป็นปีกนะคะ ก็มีนะคะ สั่งทำได้นะคะ ลูกค้าต้องการแบบไหนสั่งทำให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าราคาก็จะไม่ได้อยู่ พันห้าร้อย นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นตามปีกนะคะ เพิ่มขึ้นตามระบบไกนะคะ ปืนชุดนี้นะคะ ก็จะแถมให้นะคะ จะมีลูกดอกลูกหนึ่งนะคะ มียางให้ชุดหนึ่ง แล้วก็จะมีกระบอกเอ็นพร้อมสายเอ็นให้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ คือของแถมเราก็คือแถมให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการจะเอาไปยิงหนู ต้องซื้อลูกยิงหนูเพิ่มนะคะ เพราะว่าชุดนี้ไม่ได้แถมลูกยิงหนูให้นะคะ จะแถมเป็นชุดยิงปลาให้นะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาไปยิงหนูก็ต้องซื้อลูกยิงหนูเพิ่มนะคะ ซื้อยางเพิ่มก็ได้นะคะ ซื้อลูกดอกเพิ่มได้นะคะ สั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตัวข้างหลัง ตัวสีดำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นงานสั่งนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งติดเป็นติดปีกสแตนเลสนะคะ ถ้าเป็นปีกสแตนเลสก็จะเพิ่มอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ ชุดเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้องการเป็นปีกค้างคาวนะคะ เอ่อ ก็ทำให้ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ ทำให้ได้หมดนะคะ เป็นชุดเดียวกันระบบไกทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้า เพิ่มแค่ปีกค้างคาวนะคะ จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ ปีกสแตนเลสนี้จะยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ ทรงนี้เลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งห้าหกศูนย์เก้าสองแปดสาม นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาถามราคาดูก่อนได้นะคะ ราคาปืนก็จะมีเยอะนะคะ มีตั้งแต่ราคา พันห้าร้อย จนถึง เอ่อ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ก็มีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะ เอ่อ เลือกดูนะคะ มีหลายราคา ถ้าลูกค้าอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาถามก่อนได้นะคะ มาดูสินค้าก่อนได้ค่ะ เอ่อ อุปกรณ์ที่ร้านก็จะมีให้ครบทุกอย่างนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการหรือว่าอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชุดพันห้านะคะ มีค่าส่งหนึ่งร้อยทั่วประเทศนะคะ เป็นพันหกนะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อย รับของที่บ้านได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการปลายทางนะคะ ก็จะมีค่าบริการปลายทางเพิ่มขึ้นมานะคะ สองร้อยนะคะ จะมีค่าบริการปลายทางต่างหากนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ รูปทรงปืน สีปืนราง แล้วก็ปีกแกนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามในคลิปดูให้จบนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ราคาพันห้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีลูกดอก มีกระบอกเอ็นให้นะคะ มียางยิงให้ครบชุดใช้งานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ